สวัสดีครับ วันนี้ เอ็กซ์เพรสยูสคาร์ นะครับ ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามเพจเรามาโดยตลอดและด้วยเนื่องจากลูกค้าคอยถามตลอดว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ วันนี้ เอ็กซ์เพรสยูสคาร์ จึงขอนำเสนอนะครับ เป็น BMW นะครับ X3 นะครับ หรือ X3 F25 ตัวนี้นะครับ ปี 2013 แต่จด 2015 แต่รู้ไหมฮะว่าคันนี้เอกลักษณ์ของคันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะ โดดเด่นคือวิ่ง 75,000 กว่ากิโล 75,000 XXX นะครับ คันนี้ต้องตอบโจทย์เลยว่าไมล์แท้ เพราะว่าโปรไฟล์รถคันนี้คือเจ้าของบ้านมีรถ 4 คันนะครับ เราไปดูถึงบ้าน รถคันนี้จอดอยู่ในที่ร่มนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าได้รับการรักษาเป็นอย่างดี ลูกสาวเรียนจบแล้วขอเปลี่ยนคัน ก็คันนี้ก็เลยมาตกเป็นของลูกค้านะครับ เรามาดูใกล้ๆเลยนะฮะ ด้วยตั้งแต่กันชนหน้ากระจังหน้าไฟเซ็นเซอร์ทุกอย่าง ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยร้าว ไม่มีรอยเรียกว่าแตกหักแต่อย่างใดเลยนะฮะ ไฟหน้านะครับก็ถือว่าเป็นการออกแบบในยุคไฟเรียกว่าสวยงามจริงๆนะครับ เราต้องบอกก่อนนะฮะว่า ไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยซีดเลยนะฮะผมได้ดูแล้วนะครับ เรามาดูเรื่องของ ต่างๆนะฮะ เรื่องของยางนะครับ ตัวนี้เป็นมิชลินนะครับ ยางไพมาซี่นะครับถือว่าสวยงามจริงๆ ตัวนี้นะครับเป็น Highline นะครับ แต่ว่าเป็น X-Drive นะครับ เป็น 4 Wheel นะครับ 2.0D เป็นเครื่องดีเซล เครื่องยนต์นี้ประหยัดจริงๆเลยนะครับ 10 กว่ากิโลลิตร จะ 10 เท่าไหร่นี้ต้องไปลองกันเลยนะฮะ แต่ว่ากันว่า 15 ขึ้นแน่นอนนะฮะ และด้วยไฟของเขาด้วยรูปลักษณ์เอกลักษณ์ของเขา เราคันนี้เราตรวจสอบแล้วนะฮะ เมื่อเราไปดูหน้างานแล้วต้องบอกว่าผิวพรรณรถเนี่ย inspection เราตรวจตัวเราเองนะครับ เนื่องจากเราเป็นพ่อค้ารถ เราเห็นทันทีเลยว่ารถคันนี้หน้าหลังท้ายซับในเดิมนะฮะ เรามาดูภาย ด้านหลังกันดีกว่านะฮะ ด้วยการออกแบบของเขา ด้วยการออกแบบทั้งไฟท้ายนะฮะ เรียกว่าไฟทับทิมคริสตัลของเขา เรียกว่ายังมีความเงางามอยู่เลยนะฮะ ไม่มีหมอง ไม่มีแตก ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะ จนถึงนะครับ ตัวนี้ไฟทับทิมเล็กๆ ก็มีความสวยงาม ตัวนี้เป็นท่อเดี่ยวก็จริงนะฮะ แต่ว่าเป็นท่อโครเมียมสวยอย่างดีเลย ครับ เรามาดูตรงนี้ดีกว่าฮะ เรื่องของไฟท้ายไฟฟ้า เนื่องจากคันนี้นะฮะ เราเห็น ด้านหลังการใส่ของนะฮะ ถือว่ากว้างพอสมควร และเมื่อต้องการหลบกลิ่นต่างๆนะฮะ เราสามารถที่จะ ปิดตรงนี้นะฮะ แล้วปิดเพื่อที่เราจะสามารถ save กลิ่นได้ เช่น หน้านี้เป็นหน้าทุเรียนนะฮะ สามารถจะ save กลิ่นได้บ้างนะครับ ตัวนี้ดูนะฮะ ผ้ายางของเขาดูใกล้ๆเลยฮะ ค่อนข้างจะใหม่มาก แสดงว่าการใส่ของก็น้อยนะครับทำให้ผ้าปูยางเป็นเครื่องพิสูจน์เลยฮะว่า แล้วมาดูท้ายเมื่อเปิดมาเจ้าของรถคุณที่เป็นคุณพ่อบอกว่าเอ้า มีอย่างนี้ด้วยเหรอไม่เคยเปิดดูเลย ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะฮะจะเป็น book service จะเป็น กระเป๋าใส่ของนะฮะจะเป็นเรื่องของสแลมหรือจะเป็น เครื่องมือของแพทย์นะฮะอันนี้ basic เลยนะฮะ ดูสิครับไม่มีการ โดนน้ำหรือแต่อย่างใดเลยรถคันนี้จึงการันตีว่าไม่มีจมน้ำแน่นอนและด้วยการันตีนะครับ ไมล์แท้กิโลแท้นะฮะ ต้องมี book service ต้องมีการเข้าศูนย์นะฮะอันนี้ก็คือบาร์เซโลนามอเตอร์นะครับก็คือสามารถเช็คได้นะครับ โอเคเรามาดูนะฮะผมจะขอปิด ฝาท้ายนะครับ อ๋อขอโทษทีนะครับก่อนปิดฝาท้ายลืมไปเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องของการดูตะเข็บนะฮะ นี่ครับตะเข็บต่างๆนะครับน็อตฝาครับน็อตฝาท้ายนะฮะไม่มีการขัน และด้วยลูกยางต่างๆนะฮะอันนี้ก็คือเก่าแท้ๆเลยนะฮะเรามาดูรอยอาร์คนะครับตรงนี้ รอยอาร์คจะเป็นคือกลมจริงๆเลยนะฮะ และด้วย ความเป็นธรรมชาติของรถเขาจะบอกนะฮะความเดิมของเขาเลยนะฮะทั้งซ้ายแล้วก็ทั้งขวาด้วยนะฮะนี่ครับรอยรีดของตะเข็บ ตัวนี้สวยงามจริงๆนะครับ ผมไม่อยากให้พลาดจุดนี้ไปนะฮะเพื่อที่ให้ลูกค้าสามารถที่จะ คุยกับทาง ผู้เชี่ยวชาญช่างต่างๆได้นะฮะ ก่อนจะซื้อต้องมีการ survey นะฮะ โอเคเรามาดูภายในกันดีกว่าก่อนภายในนะครับตัวนี้ ฝาถังน้ำมันจะเป็นตัวบอกนะฮะว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเพื่อกันเอาไว้ว่าการเติมน้ำมันจะเติมผิดเติมถูกนะฮะโอเค ตรงนี้เป็นจุดสำคัญสำหรับการดูภายในนะฮะมาดูนะครับตึ้งครับ ผ้าหนังนะครับตัวนี้เป็นหนังแท้นะครับเรียกว่าจากโรงงานเลยทีเดียวสังเกตนะฮะว่าตัวนี้เป็นแดง earth tone นะฮะหรือเรียกว่าน้ำตาลแดงก็ได้นะครับหรือจะเป็น แดงเฟอร์หรือจะเป็นน้ำตาลเฟอร์อะไรก็ว่ากันไปนะฮะสีจะออกเป็นลักษณะเหมือน earth tone นะฮะตะเข็บคู่ดูดีๆนะฮะ ตะเข็บคู่สวยงามจริงๆเลยคันนี้ ผมบอกตรงๆเลยฮะบางทีอยากจะได้รถแบบเนี้ยสำหรับไปดูรถไปดูอะไรเนี่ยเพราะว่าประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะฮะ มาดูภายในกันนะคะเดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถนะครับ เมื่อเข้ามาในรถก่อนสตาร์ทนะฮะจะเห็นความ เรียกว่าความเดิมหรือว่าความสะอาดของคอนโซลทั้งหมดนะฮะ นะครับหรือจะเป็นตัววอลนัทก็ดีหรือจะเป็นตัว Kevlar ของเขาลายไม้ผสมรมดำนะฮะตัวนี้ texture ของเขาดูนะฮะ texture ของเขาลายสวยมากๆเลย เมื่อเรามองดูนะฮะโอเค โอเคนะครับ เรามาดูห้องเก็บ กล่องลิ้นชักนะครับ ก็มีขนาดความใหญ่เหมือนกันนะฮะสำหรับตัวนี้มีรู charger นะครับ ครับตรงนี้นะฮะ มี AUX มี charger พร้อมสำหรับการที่จะ ชาร์จได้นะครับ ของดีจะมีการซ่อนนะฮะโอเค เรามาดูด้านแอร์ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ผมขอเปิดนะฮะสตาร์ทรถ ตัวนี้ช่องแอร์ก็สามารถปรับความเย็นความร้อนได้ตามสบายเลยนะฮะ ครับส่วนเรื่องแอร์คันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะว่าเมื่อแค่เปิดแค่ 22 องศาเท่านั้น ก็ความเย็นก็เรียกว่า คันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องแอร์นะครับ ส่วน central lock ก็ยังใช้งานได้ปกตินะฮะ ตัวนี้ก็เรียกว่ารูปรับต่างๆ ช่องแอร์ต่างๆ ก็ยังเป็นสไตล์ของ BMW สำหรับผู้ที่รักความเป็นคลาสสิกของเขานะฮะ และ Multifunction นะครับ เมื่อหน้าจอนะฮะ ก็ยังใช้งานได้ปกติเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการเช็คมัลติมีเดียหรือจะเป็นเรดิโอต่างๆนะครับ รวมถึงการ setting ต่างๆนะครับ สามารถเช็คได้นะครับ โอเค เอาละเราขอเลื่อนมาที่บริเวณของ ตัว Sport หรือ Eco Sport หรือจะเป็นตัว Comfort ตรงนี้นะฮะ ก็สามารถเลื่อนได้ มันจะขึ้นทางหน้าจอนะฮะ สามารถขึ้นหน้าจอทั้งจอซ้ายและจอขวานะครับ จะบอกให้เรารู้นะฮะว่าเราใช้โหมดอะไรอยู่ ตัวนี้ก็เป็นโหมด Eco นะฮะ เราเลื่อนขึ้นก็จะเป็นโหมด Comfort เป็นโหมด Sport นะตัวนี้ก็คือสามารถให้เราเห็นได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็มีการลื่นมี Park Sensor นะครับ ตัวนี้ และตัวนี้ดีอย่างหนึ่งครับ เป็นรุ่นเรียกว่ากึ่งสมัยใหม่แล้วเป็นเบรกมือไฟฟ้านะฮะตัวนี้ครับ ดูตรงนี้ฮะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะฮะสามารถกดมันก็คือขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็คือเรียกว่าสามารถเช็คจากเบรกมือ เบรกมือคันนี้ไม่เสียนะครับ บางคันต้องดูดีๆนะฮะ ตัวนี้ 5,000 กว่าบาทเลยนะ <laughs> ครับ เคยเรียกว่าลูกค้าเคยไปซ่อมแล้วมาบอกนะฮะ ตัวนี้ก็มาการ reset นะครับ สามารถตั้ง limit ของการขับได้นะฮะ โอเค เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างหน้าดีกว่าฮะว่าข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่ที่สำคัญที่สุดคันนี้นะครับ ที่ผมบอกคือ 75,000 โลนะครับ 75,000 กิโล นะครับ โอเค เราค่อยๆมาดูกันข้างนอกอีกครั้งเลยนะ อีกเรื่องนะฮะ โอเค ตัวนี้ไฟเพดานอีกนิดนะครับ เป็น ม่านบันแดดนะฮะ ตัวนี้ก็ยังมีโคมไฟที่ สลัวสลัวให้เราเห็นเวลาส่องหน้านะครับ แต่ยังหนาแน่นอยู่เลยนะครับ ไม่มีโยกต่างๆ เนื่องจากรถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะฮะ กิโลเมตรแท้ โอเค เรามาดูข้างนอกกันดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็น Memory เบาะนะฮะ เรามาดูตรงนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นเบาะ Memory 2 จุดนะฮะก็คือสามารถตั้ง Memory ได้ แล้วก็ส่วน เบาะต่างๆดูเบาะคนขับเลยนะฮะลองดูตรงนี้นะฮะขอกล้องมาทางนี้นะครับ สังเกตรถที่ปี 13 14 15 ส่วนใหญ่ตัวนี้เบาะจะไปหมดแล้วนะครับแต่นี่ตะเข็บยังสวยอยู่เลยนะฮะอันนี้ไม่ได้ทำเบาะใหม่นะต้องบอกเรียนให้ ผู้ชมทางบ้านได้เห็นนะฮะ โอเค และมาดูสัญลักษณ์ของสติกเกอร์ของคันนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับไม่มีการฉีกไม่มีการแกะอย่างใดเลยนะฮะรวมถึงตะเข็บต่างๆนะครับ ยังเดิมอยู่เลยน็อตยังเดิมอยู่และก็ตัวที่บอกสเปคของเขาก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่ซ้ายมือกับตรงนี้ สวยเลยครับ ตัวนี้ตัว บันไดตัวนี้ก็ยังป้าย BM ก็ยังโดดเด่นนะฮะไม่มีถลอกแต่อย่างใด ต้องบอกก่อนฮะวันคันนี้นะฮะ สวยงามทีเดียวไม่มีแตกไม่มีหักนะครับตัวนี้ยังเงางามอยู่เลยนะฮะ โอเคนะครับ
0 จันทบุรี 98.0 เมกะเฮิรตซ์
ครับ เรามาดูเรื่องของห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องคันนี้นะฮะก็คือต้องบอกก่อนว่าเดิมสุดๆของคำว่าสุดๆของรถที่เรียกว่าเดิมๆนะฮะเนื่องจากคันนี้นะเป็น เรียกว่าเครื่อง twin นะฮะ Power Turbo นะครับ ได้ รถคันนี้ผมไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะฮะเนื่องจากเจ้าของได้ดูแลรถอย่างดีการดูรถ BMW หรือ Benz นะฮะต้องดูก่อนนะฮะสเปคแรกของฝากระโปรงนะผมอยากให้ดูเรื่องของสติกเกอร์ก่อนนะฮะครับสติกเกอร์คันนี้ไม่มีการฉีกหรือมีการแปะหรือมีการดึงเพื่อที่จะไปทำสีนะฮะรวมถึงใกล้เคียงของสติกเกอร์เลยนะฮะก็จะมีเรื่องของน็อตเดิมนะฮะอันนี้นะครับเดี๋ยวซูมนะฮะเดี๋ยวจะ ภาพจะคมชัดขึ้นนะฮะรวมถึงลูกยางต่างๆนะฮะตรงนี้เรียกว่า detail ตรงนี้อยากจะให้สนใจนิดนึงนะครับรวมถึงรอยอาร์คต่างๆ ตัวนี้เมื่อขวาไม่มีซ้ายก็ต้องไม่มีเพราะว่าถ้าเกิดขันฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็ต้องขันด้วยนะฮะ โอเคนะฮะ เรามาดูเรื่องของ ระบบตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะทั้งแถวสติ๊กเกอร์มอกนะฮะก็ยังอยู่นะฮะและรวมถึงตัวนี้ครับหมายเลขคัสซีนะฮะตัวนี้หมายเลขตัวถังรถ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญที่สุดในการที่เราจะรู้ว่า มีการชนหรือไม่ชนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตัวนี้ถือว่าเดิมนะฮะรวมถึง ทั้งหมดสภาพนะฮะเรียกว่าเราดูกันว่า ไม่มีจมน้ำไม่มีเปื้อนโคลนหรือว่าห้องเครื่องไม่มีสนิมในไดชาร์จไดสตาร์ทหรือจะเป็นน็อตต่างๆนะฮะสามารถซูมได้เลยนะฮะ ถ้าเป็นรถที่จมน้ำมาส่วนใหญ่ พวกนี้จะไม่รอดนะฮะอาทิตย์เดียวก็ขึ้นสนิมแล้วนะฮะกว่าที่ช่างจะมาเปลี่ยนหัวน็อตผมว่ามันไม่มีทางที่จะสวยงามแบบนี้นะครับ วันนี้นะครับ Express Used Car นะครับก็ขอ นำเสนอให้ลูกค้าทุกท่านที่เคยซื้อรถเรานะฮะ และต้องการซื้อซ้ำหรือต้องการซื้อให้เพื่อนแนะนำให้เพื่อนวันนี้ Express Used Car นะครับ ยินดีภูมิใจเสนอนะครับหากสนใจนะครับเราขายเพียงราคา 600,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ หายากมากครับเครื่องดีเซล X3 นี้นะครับวันนี้ถ้าสนใจโปรดติดต่อมาที่เบอร์โทร 0891123872 หรือแอดไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0891123872 วันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เคยติดตามเพจของเราขอให้แนะนำกันมานะครับยังมีค่าคอมมิชชั่นเหมือนเดิมนะฮะจะขายหรือจะซื้อเรียกว่าสามารถมีรายได้ด้วยกันนะฮะวันนี้ Express Car ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะและขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ